สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมเช่นเคยนะครับนัทศูนย์รถบ้านรามอินทราซอย 5 นะครับวันนี้นะครับนัทมีรถกระบะนะครับ4ประตูสภาพนางฟ้านะครับเป็นรถเข้าใหม่นะครับกับเจ้าคันนี้เลยนะครับ New Mitsubishi Triton นะครับรุ่นแต่งพิเศษนะครับ4ประตู 2.4 Athlete นะครับตัวนี้เป็นระบบขับเคลื่อนนะครับตัวท็อป4ล้อนะครับ 4x4 เลยนะครับเกียร์ออโต้ปี 2021 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 21,000 กิโลเมตรนะครับ warranty ศูนย์นะครับของมิตซูนะครับ 5 ปีหรือว่า 100,000 กิโลเมตรนะครับสำหรับคันนี้นะครับหมดปี 2568 นะครับ 5 ปี 100,000 กิโลนะครับสำหรับรถใหม่ป้ายแดงรุ่นนี้นะครับออกห้างมาถึง 1,156,000 บาทนะครับกับราคาโปรโมชั่นนะครับของทางโชว์รูมเรานะครับขายเพียง 939,000 บาทนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับถูกจากรถใหม่ป้ายแดงถึง 271,000 บาทนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับออปชันของเจ้า Mitsubishi Triton นะครับตัวแต่งพิเศษนะครับตัวท็อปคันนี้นะครับ 2.4 Athlete นะครับปี 2021 ว่ามีออปชันอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาทดลองขับกันดูหน่อยนะครับว่า เจ้า Mitsubishi Triton นะครับตัวแต่งพิเศษนะครับ 2.4 Athlete นะครับมาพร้อม นะครับแรงม้าที่ 181 แรงม้านะครับคันนี้ อัตราเร่งนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Triton นะครับ ตอบสนองได้ดีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Mitsubishi Triton Athlete นะครับตัวแต่งพิเศษนะครับ ขณะถอยนะครับตัวนี้ก็จะมีกล้องนะครับ360วิวนะครับกล้องรอบทิศทางนะครับ ลุยๆได้เลยนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Triton คันนี้นะครับเพราะว่าเป็นตัวนะครับ ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ พวงมาลัย power นะครับตัวนี้นะครับ ไม่หนักนะครับ ขับขี่สะดวกสบายนะครับขับขี่ง่ายนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับตัวแต่งพิเศษนะครับของ Mitsubishi Triton นะครับ 2.4 Athlete นะครับมาพร้อมนะครับด้านกันชนหน้านะครับดีไซน์ใหม่นะครับ กันชนหน้าสีดำนะครับหลังคาสีดำ ที่ครอบกระจกมองข้างสีดำนะครับแล้วก็มือเปิดนะครับด้านนอกตัวรถสีดำนะครับด้านหน้าของกันชนนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ4ตำแหน่งนะครับพร้อมกล้องนะครับ360วิวนะครับระบบไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบ bi-projector นะครับมาพร้อมไฟ LED นะครับส่องสว่างตอนกลางวันนะครับแบบ Daytime Running Light นะครับ ถัดมานะครับด้านล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับ ระบบเบรกนะครับ ดิสเบรกคู่หน้านะครับคันนี้เป็นระบบเบรก ABS นะครับ มาพร้อมสเปคยางนะครับ265 60 R18 นะครับ ถัดมานะครับด้านกระจกมองข้างนะครับสีดำนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับแบบ LED นะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้านะครับพร้อมเลนส์กล้องนะครับ360วิวนะครับ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับตกแต่งด้วยบันไดนะครับซ้ายขวานะครับสีดำนะครับพร้อมสติกเกอร์นะครับด้านข้างนะครับลาย สปอร์ตนะครับ สติกเกอร์สีดำนะครับด้านข้างลายสปอร์ตนะครับไททันนะครับ Athlete นะครับ มือเปิดประตูนะครับด้านนอกสีดำนะครับประตูคู่หน้านะครับมือเปิดประตูคู่หน้ามาพร้อมนะครับตัวปุ่มกดนะครับลูกค้าสามารถปลดล็อกล็อกรถนะครับได้ตรงมือเปิดประตูได้เลยนะครับ ถัดมานะครับด้านบนนะครับกระบะก็จะเป็น roll bar แต่งจากศูนย์นะครับรุ่นพิเศษนะครับสีดำนะครับ ถัดมานะครับด้านท้ายนะครับตัวนี้กันชนหลังสีดำนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์นะครับด้านหลัง4ตำแหน่งพร้อมกล้องหลังนะครับ มือเปิดฝาท้ายสีดำนะครับ ด้านท้ายก็จะมีนะครับโลโก้นะครับ 4x4 นะครับ diff lock นะครับ ไฟท้ายนะครับแบบ LED ไฟเบรกดวงที่3แบบ LED นะครับตัวนี้นะครับตัวท็อปเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับตัวรถนะครับเป็นโมเดล 2020 นะครับจดทะเบียนครั้งแรกนะครับเจ้าของมือเดียวนะครับปี 2021 นะครับคันนี้ warranty ศูนย์เหลือเยอะนะครับหมดปี 2568 นะครับไมล์แท้ที่ 21,000 กิโลเมตรนะครับ ตัวรถนะครับเป็นตัวรถนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมออปชันด้านในกันต่อนะครับ สำหรับภายในนะครับของเจ้าไททันนะครับ Athlete นะครับตัวนี้จะเป็นเบาะสี two-tone นะครับ เบาะนะครับสีส้มตัดด้วยสีดำนะครับพร้อมโลโก้นะครับที่เบาะนะครับ Athlete นะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับก็จะมีตัวนะครับที่ปรับอากาศหมุนเวียนนะครับด้านผู้โดยสารด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับด้านเบาะหน้านะครับก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับปรับได้8ทิศทางนะครับระดับ8ทิศทางเลยนะครับ book service นะครับสมุดคู่มือการใช้นะครับครบนะครับคันนี้เจ้าของนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับ ภายในเบาะสี two-tone นะครับสภาพใหม่นะครับพร้อมใช้งานนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชันฝั่งคนขับกันต่อนะครับเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นตัวนะครับ สตาร์ทนะครับแบบ engine นะครับปุ่มกดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวการลื่นไถลนะครับระบบการเตือนชนรถคันด้านหน้านะครับระบบไฟหน้านะครับสามารถปรับระดับได้นะครับ ถัดมาด้านพวงมาลัยนะครับหุ้มด้วยหนังนะครับตกแต่งด้วยนะครับตะเข็บด้ายสีส้มนะครับพวงมาลัยนะครับมาพร้อม multifunction นะครับ cruise control มีครบนะครับ ที่พวงมาลัยนะครับสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์นะครับได้ตรงพวงมาลัยเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 21,315 กิโลเมตรนะครับไมล์แท้นะครับด้านจอก็จะเป็นตัวจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วนะครับ เป็นจอตัวใหม่นะครับสำหรับโฉมนี้นะครับระบบแอร์นะครับแบบ ดิจิตอลนะครับออโต้นะครับ หัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับ ด้านความปลอดภัยนะครับคันนี้นะครับระบบถุงลมนะครับด้านหน้านะครับ3ตำแหน่งนะครับ เบาะคู่หน้า2ตำแหน่งนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับ2ตำแหน่งนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวระบบนะครับ ปรับ ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับออกรถฟรีดาวน์0บาทนะครับผ่อนได้สูงสุดถึง 84 เดือนนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79% นะครับออกง่ายไม่ได้มีคนค้ำนะครับของเรามีทุกสถาบันการเงินนะครับรถยนต์ของเรานะครับมีใบรับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับตรวจ inspection นะครับจากบริษัทวันดูคานะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาแน่นอนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสามารถนัดดูรถนะครับกับผมนะครับและทีมงานได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 นะครับทดลองขับได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถสวยๆนะครับของทางโชว์รูมเรานะครับสำหรับวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ